น้องโทมี่ มาแล้ว มาแล้วฮะ น้องโทมี่ของเรา ทุกคนครับส่งเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยแล้ว เย้ โอ้โห น่ารักมากๆมาพร้อมกับความสดใสความน่ารักแบบนี้เลยนะฮะนี่สวัสดีครับน้องโทมี่ครับ สวัสดีนะครับนี่จริงๆน้องพนมมือนะฮะ แต่ว่าเนื่องจาก physical นะอาจจะแบบว่ามือไม่ประกบกันแต่เราเข้าใจได้ถึงความน่ารักความสดใสแบบนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขยับขึ้นด้านหน้านิดนึงนะโทมี่ครับนี่ให้ทุกคนขยับขึ้นด้านหน้านิดนึงครับเดินหน้าขึ้นมานิดนึงโอเค น่ารักไหมทุกคน น่ารักปรบมือและส่งเสียงมาหน่อยแล้ว โอเคครับน่ารักมากแล้วก็เป็นตัวแทนความน่ารักความสดใสที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะครับแต่ว่าวันนี้ทราบมาว่าโทมี่เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมฮะ ไม่ได้มาคนเดียวเนาะชวนเพื่อนมาด้วยใช่ไหม เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าใช่นะครับดังนั้นพร้อมไหมพร้อมไหมเราจะเปิดตัวเพื่อนเพื่อนของโทมี่แล้วนะโอเคไหมเขาพร้อมแล้วทุกคนพร้อมหรือเปล่า เสียงเบาอยู่ครับพร้อมหรือไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกันเลยนะครับกับPOLCASAN หรือยัยซังของเราเอง โอ้โห มาแล้วฮะ นี่ครับ โอ้โหนี่มาด้วยความแบบสนุกสนาน เอเนจีเขา แล้วคือ จับปลามาด้วยนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วฮะ ว้าว ส่งเสียงกับยัยซังของเราด้วย โอเค อ่ะ มาตอนนี้มากันครบแล้วโทมี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้โอ้โหนะครับตอนนี้ <laughs> POLCASAN เปลี่ยนพี่อาร์ตหล่นลงไปเลยเอาเขาเจอเขาทักทายเขาทักทายกันเขาทักทายกันโอเคเขาทักทายกันนี่ได้เลยได้เลยฮะทักทายนะอ๋อ อะไรอะ อะไรอะ ยังไงกันอ๋อ ยังไงนะฮะอ๋อเขามีของมาฝาก อ๋อคุณPOLCASAN ก็คือเก็บปลามาให้โทมี่อ๋อใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอฮะแล้วอันนี้ปลาของใครเนี่ย อ๋อเอามาถือเฉยๆโอเคมาเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อาร์ตขอให้ทั้งสองคนขยับขึ้นหน้า2 ก้าวครับขยับขึ้นหน้า2 ก้าวฮึบฮึบเอาปลาหล่นซะแล้วปลาหล่นซะแล้วเอาล่ะมาทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับน้องโทมี่นะครับแล้วก็POLCASANของเราด้วยเอาล่ะก่อนอื่นตอนนี้ขึ้นมาครบกันละขยับขึ้นหน้าอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ เดินขึ้นหน้า2 ก้าวครับโทมี่อีกสักหนึ่งก้ ได้ไหม โอเคแบบขึ้นหน้าขึ้นหน้าไม่ใช่ถอยหลัง แหมPOLCASANนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวถามโทมี่ก่อนเลยถือว่าวันนี้เปิดตัวเป็นครั้งแรกเลยมาเจอกับเพื่อนๆแล้วโอ้โหนี่เพื่อนๆมากันเยอะมากเลยรู้สึกยังไงบ้างครับโทมี่ อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมครับแต่ก็ แล้วไงต่อครับตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจไหมดีใจไหมอ๋อดีใจด้วยยังไม่ได้ถามเราแป๊บนึงPOLCASANนะครับแป๊บนึงสิ <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวคุยด้วยเดี๋ยวคุยด้วยโอเคตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเนาะโอ้น่ารักมากเลยนะคะอ่ะแล้วก็นะครับท่านนี้ครับไปแล้วนะฮะไปแล้วฮะ ครับปึ๊บอ๋อโอเคฝากไว้ฝากไว้ฝากปลาฝากปลาโอเคแล้วPOLCASANนะครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ได้มาเจอกับนี่แฟนๆเยอะมากเลย ตื่นเต้นที่สุดเลย ตื่นเต้นเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแต่อย่างนี้ครับแน่นอนว่าโทมี่เองก็เป็นตัวแทนของแบบความเฟรชชี่นะครับของแบบ lovely ด้วยนะฮะแล้วก็ความเป็นมิตรเนาะเจอกันแบบนี้ก็จะมีแต่รอยยิ้มตลอดเลยนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราอยากเห็นทั้งคู่แบบโพสท่าน่ารักน่ารักให้กับทุกคนดูหน่อยได้ไหมได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมโทมี่โทมี่ได้เนาะโอ้โทมี่พร้อมด้วยPOLCASANพร้อมไหม พร้อมเหมือนกันนะโอเคอ่ะ ฮะ
ยังพูดไม่จบเลย
ขออภัยพี่ขอโทษพี่ขอโทษยังพูดไม่จบเนาะว่าไงต่อ
รัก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 เขานะ
อ๋อ พร้อมแล้วครับใช่ไหม อ๋อโอเคโทมี่พร้อมไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวโทมี่ต้องขยับขึ้นหน้านะโทมี่ต้องขยับขึ้นหน้านิดหนึ่งนะโทมี่ขยับขึ้นหน้าหน่อยนะขยับขึ้นหน้าหน่อยครับโอเคมาเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนโพสท่านะครับเสิร์ฟความน่ารักความสดใสให้กับทุกคนได้ดูหน่อยโอเคไหมขอสัก2โพสแล้วกัน อ่ะเริ่มจากโพสที่1เลย1 2 3นี่นะครับโอ้โห โพสคู่แบบนี้เลยนี่ น่ารักมากอ่ะขอดูท่าที่2ครับท่าที่2ท่าที่2ยังไงฮะยังไงครับอย่าอ๋อไปแอบอยู่ด้านหลังแอบอยู่ด้านหลังนะครับอ๋อ นี่อ๋อน่ารักโอเค นะครับเอางี้นะครับเสิร์ฟไปแล้ว2ท่าPOLCASAN โอ้โหหมุนตัวโชว์ด้วยในฐานะที่เราอะออกงานบ่อยนะครับนิดหนึ่งแล้วก็เป็นดาราเด็ก 100K แล้วด้วยตอนนี้นะครับPOLCASANขอหนึ่งท่ วันนี้นะครับอยากให้แบบ ชวนโทมี่เขาโพสต์หนึ่งขอท่าเด็ดๆหนึ่งท่าได้ไหม
ได้เลยฮะ
ได้เลยใช่ไหมมาเดี๋ยวขออนุญาตโทมี่ขยับไม่ได้อีกสักสองก้าวนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคด้านนี้ต้องขยับหน้าด้านนี้ต้องชวนถอยหลังทุกทีเลยนะโบคาซังเนี่ยโอเคขอหนึ่งท่าจะเป็นท่าประมาณไหนฮะ จะได้บอกโทมี่ก่อนจะเป็นท่าประมาณไหน
เอาเป็นท่าดอกไม้ เอามือจับทางซ้ายแล้วก็ขวาไว้
เป็นท่าดอกไม้ มือต้องทำยังไงนะ อ๋อ เอามือจับที่ประมาณแก้มตัวเองใช่ไหม
แล้วก็เอียงหัวนิดหน่อย
ต้องเอียงซ้ายหรือเอียงขวาครับ อ๋อเอียงซ้ายเอียงซ้ายแบบนี้นะครับโทมี่ลองดูนะครับโพสเป็นท่าดอกไม้เนาะเอามือ
แล้วก็ยกขาอีกข้างหนึ่ง
ยังไม่จบเลยครับเนี่ยต้องลดขาไปข้างนึงด้วยไหนดูซิอ๋อแล้วยกขาหนึ่งข้าง โทมี่สู้นะลูกนะครับพี่เป็นกำลังใจให้โอเคน่าจะพอได้อยู่เอามือมาจับที่แก้มแล้วก็เอียงคอเอียงหัวด้านซ้ายแล้วก็ยกขาหนึ่งข้างได้ไหม ได้นะโอเคหนึ่งสองสามมาฮึบ โอ้โหดูฮะสุดยอดนะครับสุดยอดนี่ ฮึบฮึบเก็บภาพไปได้เลยฮะโอเค น่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โหน่ารักจังเลยอันนี้คือถือว่าเป็นแบบท่าที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตกหลุมรักเลยใช่ไหมฮะโอคาซัง
อะไรนะคะ
ไม่ได้ยินนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านี้คือแบบทำปุ๊บที่คนตกหลุมรักเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะครับโทมี่เป็นไงบ้างนี่ทำท่าเมื่อสักครู่นี้น่ารักเนาะชอบไหมชอบไหมทุกคนชอบหมดเลยนะทุกคนชอบไหม ชอบส่งเสียงกับโทมี่ของเราหน่อยโอเค ดังนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยว โพก้าสั่ง เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนี่ไงนะครับ แล้วไงนะครับ มาร่วมงานแต่จะสร้างตำนานนะครับวันนี้โอเคไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างปกติดีทุกอย่างปกติดี ทีนี้นอกจากการโพสท่านะครับเห็นว่าทั้งโทมี่และโพก้าซังมีจังหวะน่ารักน่ารักมีสเต็ปการโยกด้วยใช่ไหม อยากเห็นนิดนึงว่าจะน่ารักสดใสขนาดไหนพร้อมไหมโทมี่พร้อมไหม โทมี่พร้อมไหมครับอย่างโพก้าซังยังไม่ได้ถามนะครับตอบก่อนตลอดพร้อมไหมโพก้าซังพร้อมไหม ฝั่งนี้อุ้ยน้อยใจน้อยใจขอไปพี่อาร์ตขอโทษพี่อาร์ตขอโทษไม่ใช่อย่างนั้นลูกไม่ใช่อย่างนั้น เราอุ้ยแค่ขอโทษนะครับไม่ต้องน้อยใจนะไม่ต้องน้อยใจนะโอเคไหม
โอเคไม่งอนแล้ว
โอเคไม่งอนแล้วนะไม่งอนแล้วนะมาเดี๋ยวเราโชว์ step ความน่ารักของทั้งคู่พร้อมกันเลยทั้งโทมี่และPOLCASANนะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว music มา นี่โอ้โห น่ารักมากนะครับนี่แหละครับความสดใสแบบนี้นะฮะน้องโทมี่ของเราเป็นมาสคอตแรกของดอยคำเลยนะครับแล้วก็เปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับวันนี้นอกจากมาเสิร์ฟความสดใสกับทุกคนแล้วยังชวนเพื่อนมาด้วยนะครับโอ้โหนี่ นี่ฮะ นี่ ฮึบมาสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วมาเลย ฮึบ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  โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับโทมี่และPOLCASANนะครับผมเอาล่ะโอ้โหเรียกว่าเสิร์ฟความสดใสความน่ารักให้กับเพื่อนๆทุกคนได้อย่างเต็มที่เลยนะครับก่อนจะลงจากเวทีนี้ไปสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวให้ทั้งโทมี่นะครับแล้วก็ จะว่าไปเคมีเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไป เคมีเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเค อ่ะดังนั้นโทมี่ครับPOLCASANอยากให้แบบว่าส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บเอาแบบใหญ่ๆเลยให้กับทุกๆคนในวันนี้ที่มาร่วมงานโอเคไหม โอเคพร้อมแล้วจัดไป นี่ โอ้โหน่ารักมากนะครับ ยังไงอะยังไงอะ ยังไงอะโอเคเอาละครับเรียบร้อยครับขอบคุณน้องโทมี่แล้วก็POLCASANด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยนะครับน่ารักมากโทมี่POLCASANนะโทมี่POLCASAN โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณน้องโทมี่ครับขอบคุณPOLCASANด้วยนะ โอเคครับน่ารักมากเอาล่ะเดี๋ยวให้ลงไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับนี่แหละครับน้องโทมี่ของเราซึ่งเป็นมาสคอตแรกนะครับของทางดอยคำ ที่จะมาเสิร์ฟความสดใสความน่ารักนะฮะความเฟรชชี่แบบนี้ให้กับทุกๆคนนะครับพบเจอกันก็จะมีแต่รอยยิ้มเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะนะครับผ่านไปนะสำหรับน้องโทมี่และก็POLCASANนะฮะแต่ว่าช่วงต่อไปครับทุกท่านครับเราจะเข้าสู่อีกช่วงสำคัญเลยนะเพราะว่าเราจะมาร่วมพูดคุยนะฮะในก็ชวนเพื่อนมาจอยด้วยกันนะฮะกับPOLCASANนะครับ วันนี้ก็เสิร์ฟ moment น่ารักน่ารักให้กับทุกท่านกันแบบโอ้โหเต็มที่เลยทีเดียว เอาละครับเดี๋ยวเราให้ ประจำที่กันก่อนนะสำหรับน้องโจมี่แล้วก็ POLCASAN นะครับ ไอ้เขาตกปลาเก่งเลยนะเนี่ย โอเค ระวังมอนิเตอร์ด้วยนะ เดี๋ยวมีคนช่วยดูแลนะฮะ โอเคครับแล้วก็ลำดับต่อมานะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณหมอร่วมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปุณวัฒน์จันทรจำนงครับเรียนเชิญนะครับ แล้วก็เรียนเชิญ ท่านต่อมานะครับ คุณหมอเบนซ์นะครับแพทย์หญิงกรวรรณจันทรจำนงครับ และลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณพิมมาดานะครับบริรักษ์สุภกรและคุณทีมของเรานะครับเชิญครับ ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณชนันนัทพลปัตภีรองผู้จัดการใหญ่ด้านขายและตลาดบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนะครับสวัสดีนะครับเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวเราได้เก็บภาพร่วมกันนะครับลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณพิพัฒน์พงศ์อิสระเสนาณอยุธยาครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดครับ ท่านต่อมาครับเรียนเชิญเรืออากาศเอกนายแพทย์สมชายธนสิทธิชัย ผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับเตตะวันเชิญเลยเชิญน้องเตนะครับ แล้วก็นิวทิติภูมิด้วยนะครับผมเชิญเลย เชิญทั้งสองคนเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้ยกอดป๊าป๊าพ่อพ่อนะฮะ น่ารัก โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันนะครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทำการเก็บภาพกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมของเรายังไม่จบนะครับเพราะเดี๋ยวยังมีเหล่า partner ที่จะมา ร่วมถ่ายภาพด้วยกันด้วยนะครับ ครับผมกล้องไหนยกมือได้เลยนะครับ จะได้โฟกัสได้ถูกต้องนะครับ เรียบร้อยไหมครับสำหรับช็อตนี้ครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ ค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับพร้อมกับรอยยิ้มจากทุกท่านได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทั้งหมดยังอยู่กับเราก่อนนะครับแล้วขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญ BEM ครับเชิญเลยครับ BEM ครับ และท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญ BMN นะครับ เชิญครับ และถัดมานะครับ เรียนเชิญนะครับ GMMTV นะครับผม เชิญครับ และถัดมานะครับขอเรียนเชิญครับเตต้าแพ็คนะครับ ต่อมาครับขอเรียนเชิญ Media Addict นะครับ เรียนเชิญครับ Ninja Perfection ครับ เรียนเชิญ VTI ครับ และขอเรียนเชิญนะครับ MI Group ครับ และขอเรียนเชิญ Like Me นะครับ เชิญนะครับ partner คนสำคัญครับที่ร่วมกันทำให้เกิดงานของเราในวันนี้นะครับ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารที่อยู่ด้านบนเวทีขยับ19ครับขยับด้านหน้า19ครับทั้งหมดเลยนะฮะท่านผู้บริหารทั้งหมดด้านบนเวทีขยับด้านหน้า19นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ในการบันทึกภาพครั้งนี้ครับ แล้วก็ฝากทุกท่านกันด้วยนะฮะสำหรับแคมเปญนี้ครับ DrinkToShare คุณดื่มเท่ากับคุณให้นะครับ ทุกๆการดื่ม น้ำมะเขือเทศดอยคำขนาดใดก็ได้ครับ1กล่องจะเท่ากับการบริจาค 25 สตางค์ครับให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติเพื่อสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยยากไร้ครับ สวัสดีเชิญพี่สุชนและเก็บภาพด้วยครับขอกดไลค์นิดนึงครับกดไลค์นิดนึงครับ ตอนนี้ได้ความรู้กันมากมายเลยนะฮะสารไลโคปีนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นวิธีการดูแลสภาพร่างกายและจิตใจของทุกๆคนนะครับ เรียบร้อยไหมครับ ขออนุญาตกล้องหลังด้วยนะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยไหมฮะ ถ้าเรียบร้อยแล้วให้สัญญาณได้เลยนะครับ โอเคมีท่านไหนยังไม่ได้ไหมครับพี่สื่อมวลชนครับ ได้เลยนะฮะโอเคน่าจะเรียบร้อยเนาะขอเสียงปรบมือให้กับ partner ของเราทุกท่านด้วยครับขอบพระคุณมากครับ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารที่อยู่ด้านบนเวทีทั้งหมดเลยนะครับบริเวณ photo backdrop นะครับด้านหน้า เราจะทำการเก็บภาพเพิ่มเติมกันนะครับ